คู่มือนอกรีตในการสร้างสิ่งที่ควรค่าแก่การสร้าง โทนี่ ฟาเดน มีประสบการณ์ สามสิบ ปีเกี่ยวกับการเป็นผู้นำบริษัทสตาร์ทอัพ แอปเปิล กูเกิล การออกแบบ การตัดสินใจ การให้คำปรึกษา ความล้มเหลวที่ร้ายแรง และความสำเร็จ ประสบการณ์เหล่านี้มากมายสามารถสร้างเป็นสารานุกรมเล่มหนึ่งได้ หนังสือ BUILD เล่มนี้จึงเป็นเหมือนสารานุกรม คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาที่อยู่ในรูปแบบหนังสือในทุกวิกฤตอาชีพ และทุกทางแยกในชีวิต คุณต้องการใครสักคนที่จะพูดคุยด้วย คนที่เคยรู้สึกแบบนี้รู้ดีว่าคุณรู้สึกสั่นคลอนและขัดแย้ง แล้วใครจะช่วยแนะนำคุณได้ นี่คือวิธีคิดในการเลือกงาน นี่คือวิธีการเป็นผู้จัดการที่ดีขึ้น นี่คือวิธีการออกแบบ นี่คือวิธีการเริ่มต้นบริษัท นี่คือวิธีการจัดการให้ดำเนินการได้ โทนี่สร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จร่วมกับที่ปรึกษาอย่างสตีฟ จ็อบส์และบิงแคมเบน ซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของซิลิคอนแวลลีย์ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว แต่หลายครั้ง โทนี่ไม่ได้ทำตามความเชื่อของซิลิคอนแวลลีย์ที่ว่าคุณต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมด เพื่อทำให้เกิดสิ่งที่ยอดเยี่ยม คำแนะนำของโทนี่มีความนอกรีต เพราะว่ามันมีความโบราณ อันเนื่องจากโทนี่ได้เรียนรู้ว่าธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คุณไม่จำเป็นต้องคิดค้นวิธีการเป็นผู้นำหรือการจัดการแบบใหม่ เพียงแค่ต้องคิดค้นสิ่งที่คุณสร้างใหม่เท่านั้นเอง หากสนใจหนังสือคู่มือนอกรีต สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอท แอร์โรว์ สิบเอ็ด นะครับ